อันนี้รองเท้าก็เจ็บเลยพี่ นี่ใช่ไหมที่ห่วงหน้าห่วงหนาเนี่ย
ขยับได้ไหมครับ อันนี้ขยับได้อยู่เนาะ เล็ก หน่อย
เป็นห่วงรองเท้าแตะห่วงตัวเองก่อนนะ ห่วงตัวเองก่อน น้องห่วงรองเท้าแตะใช่ไหมห่วงรองเท้าแตะทำไมถึงห่วงรองเท้าแตะเนี่ย
แฟนซื้อให้
แฟนซื้อให้
แฟนซื้อให้ห่วงรองเท้าแตะ มึงไม่ห่วงชีวิตมึงเลย จะตายห่าอยู่แล้วห่วงรองเท้าแตะ ไอ้กล้วย เดี๋ยวเอางี้เองยังมีสติยังรู้เรื่องทุกอย่างเนาะ เดี๋ยวพี่เอามอเตอร์ไซค์เองอ่ะฝากไว้ที่ร้านนี้แล้วกัน แล้วเรื่องค่าเสียหายค่าอะไรเองก็คุยที่ผู้หญิงแล้วนะ
มันเหลือข้างเดียวอ่ะ ข้างไปแล้วอ่ะ
นู่นอยู่นู่นทางนู่นรถเสียบอยู่
อยู่บนกระบะเปล่าฮะ
ไอ้น้องเองอยู่รักษา ไปไม่ได้หรอกของฝากกุญแจไว้ด้วยนะ
คือเขามายังไงอ่ะลูกพี่
ไอ้ คันนี้มันออกมาจากเนี้ย
รถเก๋งอะนะ
ไอ้ตามไป
ถอยออกไปหรือไง
เดินน้าออกไป
เดินหน้าออกไป
ค่าฝากกุญแจ
พอมอไซค์ชนปุ๊บเขาก็เบรกเขาก็โค้งกลับมาดู
อ๋อเลี้ยวกลับมามันเลยอยู่สภาพแบบนี้ ขอบคุณครับพี่
เอ็มบอกกูไม่น่ามาเจออะไรแบบนี้เลย ไปเสร็จเหี้ยทะลุไปหัวเก๋งอีก
นะพี่เล็กเด็กเด็กมาจากไหนนะพี่
คือน้องผู้ชายที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยครับ น้องไม่ใช่คนพื้นที่
ครับ
น้องมาจากจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอนาดี คือมาฝึกงานที่นี่ แล้ว
ที่นิคมพัฒนานี่ใช่ไหมครับ
ที่นิคมพัฒนาบ้านเราเนี่ย
อ๋อ
ทีนี้น้องได้ประสบเหตุ น้องไม่มีญาติไม่มีพี่น้อง ก็เลยแนะนำว่าให้น้องไปโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงก่อนแล้วเดี๋ยวให้คู่กรณีเนี่ย
อ๋อ
ตามไปดูแลเรื่องสิทธิการรักษา ครับผม
แต่น้องก็อาการก็ถือว่าปกติ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลย